เอ้า สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
พบกับตอยกับเต้อีกครั้งนะครับกับรายการ
live จาก The Coup Channel นะครับ
ใช่แล้ววันนี้เอ๊ะ เรามาทำอะไรเราจะพบพนักงานใช่หรอไปทำไม
เป็นพนักงานคนหนึ่งไง
เข้าไปได้ยังไง ทำไมวันนี้ตากล้องถึงแบบว่าตามเจาะพวกเราจนถึงห้องน้ำเลยเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย
นี่มันงานอะไรอ่ะ
เฮ้ย มันดูอลังการมาก
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 34 นะ
ใช่แล้วครับ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ
สเกลใหญ่ทุกปีไม่รู้ว่าทำไมถึงว่าไม่เคยจะเหนื่อยกันบ้างเลยไงกับการจัดงาน
และปีนี้นะไฮไลท์ของงานมีเยอะมากพูดกันไม่หมดเลยทีเดียว
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
เราจะทำรายการกันทำไมเนี่ยถ้าพูดไม่หมดขนาดนี้เนี่ยให้มาดูเราเองดีกว่ามะ
เออ
บัตร100 200จะงบกันทำไมโอเคสวัสดีครับอย่าเพิ่งไว้
โอเคงั้นเราปิดรายการเลยดีกว่าไหม สวัสดีครับ
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยคอนเซปต์เดิมถึงแม้รถจะเยอะขนาดไหนเนี่ยภายใน 15 นาทีเราจะสามารถพาทุกคนไปชมได้แบบ
อืม อืม
โดยรอบแล้วกันนะ
อืมโอเคโดยรอบ
ถ้าเอาทุกบูธเนี่ย15 นาทีทุกคนต้องแรปพูดแล้วล่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ BM ปีนี้นะครับไฮไลท์ของงานเลยก็คือจะมีไอตัว BMW Active Hybrid 3 Active Hybrid 5 แล้วก็ Active Hybrid 7 นะครับ
ต่อไปก็จะมี Active Hybrid 9 NBT แล้วก็
ประมาณนั้น
TPS ต่อมาด้วย
เออไม่ใช่ละ
ซึ่ง Active Hybrid 3เนี่ยเป็นการควบรวมนะขุมพลังระหว่างของพลังเบนซิน 6 สูบ
อืม 3,000 ซีซี
3 ลิตร
อืม
แบบพอมีเทอร์โบด้วยเนี่ยเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้มีกำลังรวมเท่าไหร่
ใช่แล้วครับ 340 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุด
แรงบิดสูงสุดเท่าไหร่
450 นิวตันเมตร
อุ้ยสูงเนาะสูงสูง
อืม อืม
ราคาก็แรงเพราะว่าซีรีส์3 Hybrid 3เนี่ย ราคาก็อยู่ที่ 4,199,000 บาท
อืม
ส่วนอันนู้นเนี่ย
ราคาอยู่ที่ประมาณ 8,299,000 บาท นี่เลย
นอกจากรถยนต์ไฮบริดที่ BMW มาจัดแสดงอย่างครบครันแล้วเนี่ย
ใช่แล้วครับ
ครั้งนี้เป็นการกลับมาของแฮชแบ็กที่เคยเข้ามาขายแล้วขายได้ประมาณหนึ่ง
อืม
นั่นคือซีรีส์หนึ่งนั่นเองน้องเล็กของค่าย BMW
ใช่แล้วเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีพ่วงเทอร์โบด้วยครับ
16 เนี่ย อ่าฮะ
ก็แรงม้าสูงสุดเรียกได้136 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่220
แรงบิดสูงสุด
นิวตันเมตรนะครับ
ถูกต้องที่สำคัญที่สุดมันมาพร้อมกับราคาที่น่าใช้มากเพราะว่ามันเริ่มต้นเพียง
อืม 1,900,000 บาท ประมาณนั้น
1,990,000 ประมาณนี้นับว่าเป็นการท้าชนกับบรรดาคู่แข่งในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น
1,990,000 อืม
A-Class แล้วก็ Volvo V40 เต็มๆ
ใช่แล้วครับ
บูธฟอร์ดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมปีนี้เนี่ยเขามีไฮไลท์ก็คือ
อืม
การมาโชว์ตัวของนี่เลย รถครับ
Ford
Compact SUV นะ
อืม Eco Sport
ถูกต้อง
อืมซึ่งมันก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นเสมือนเฟียสต้ายกสูงใช่ไหม
ใช่ก็เปิดตัวในวันนี้แต่ยังไม่ขายเพราะว่าเขาจะเก็บไปขายตอนปลายปีช่วงเดือนตุลานะเครื่องยนต์เนี่ยสรุปแล้วเวอร์ชันไทยก็จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน
อืม ใช่
1.5 ลิตร 109 แรงม้า Ford Fiesta Motor Change เนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ขุมพลัง 1 ลิตร EcoBoost พร้อมเทอร์โบ 125 แรงม้าเนี่ย
อืม
ก็คือจะมาแหละแต่ว่า
ก็ต้องรอกันนิดนึง
มันจะมาช่วงไหนต้องรอกันนิดนึงเพราะว่าเขาต้องรอเวลาแล้วก็รอความเหมาะสมของ
อืม อืม
ตลาดเนาะ
ของอะไรต่างๆเนาะก็กระจังหน้าเนี่ยเหมือนแอสตันมาตินมากเหมือนแบบเอามันมายำมาย่อส่วน
ทางด้าน Mazda เนี่ยนะก็จะมีแบบ
อ่าเหรอครับ อ่า
Mazda 2 Limited Edition ใช่ไหมเปลี่ยนไฟ LED แล้วก็สีแดงใหม่
อืมใช่ อืม
พร้อมกับนี่เลยเขาเอา Mazda CX-5 Prototype มาโชว์
ใช่แล้ว ใช่สำหรับ
ส่วนด้านนี้
เออ เชฟโรเลตนะครับจะเห็นได้ว่านี่ใหม่เลยเชฟโรเลตสปินนะครับ
ตลอดสปีดเราไปดูเขาหน่อยไหม นี่ตัวรถเห็นเล็กๆอย่างนี้เนี่ยนะ แต่เขาเคลมว่า
ข้างในก็เล็กเหมือนกันนะ
อ้าวจะบ้าพูดเล่น
ข้างในเนี่ยใหญ่
ข้างในใหญ่เราจะส่งตัวแทนเป็นชายหนุ่มร่างบึกบึนความสูง 180ไปนั่งเบาะหลังซิว่าเป็นยังไงบ้างเบาะแถว3เลยนะ
เออ อ่า โอเค อืมจะบอกว่า ข้างในก็ถือว่าถ้าคนตัวไม่สูงมากก็น่าจะพอนั่งได้นะครับ
แล้วถ้าคนตัวสูงมากทำไงอ่ะ
อืม ตัวสูงมากก็
ซื้อคันอื่น
ไปนั่งเบาะหน้าเหอะอะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่ใช่
ส่วนรถยนต์รุ่นอื่นก็ยังมากันครบเลยโดยเฉพาะ
อืมใช่
Chevrolet Cruze ได้รับการ Minor Change เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วเขามีการดัดแปลงเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรเนี่ยให้มีการใช้เชื้อเพลิงได้อย่างหลากหลายมากขึ้นนั่นก็คือ
รองรับถึง E85 เลยนะ
ใช่
แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ 6 จังหวะลูกใหม่เปลี่ยนดีไซน์กันชนหน้านิดๆหน่อยๆ
เออ
รถยนต์เกาหลี
อะไรอะ เออขึ้นชื่อเลยนะ
ขึ้นชื่อว่าอะไร
ขึ้นชื่อว่าฮุนได
อ๋อ โอเค
ป้ายใหญ่
ปีนี้เนี่ยเขาก็เอารถยนต์รุ่นใหม่มาเปิดตัวอีกรุ่นหนึ่งในงานนี้ก็คือ
เออ
Hyundai Veloster
Veloster นะครับซึ่งก็มีด้วยกัน เครื่องยนต์มีด้วยกัน 2 แบบนั่นก็คือ
แบบไหนบ้าง
1.6 cc ธรรมดา กับ 1.6 เทอร์โบนี่เห็นแค่ด้านหน้าก็นึกว่า Toyota 86 นะ
ไว้ใจแล้วก็ คือโฉบเฉี่ยวแต่ความพิเศษของ
เออ
Hyundai รุ่นนี้เนี่ย คือการเป็นรถยนต์สปอร์ตคูเป้ที่มีประตูกับขาเกินนอกจากจะมีประตู2ประตูอย่างนี้แล้ว
อือฮึ อืม
ฝั่งนี้ยังพิเศษตรงที่มีประตูงอกไปหนึ่งประตู
เออนั่นแหละ
นี่แหละคือรถยนต์3ประตูอย่างแท้จริงที่มี3 ประตูแท้ๆเพื่อให้ความสะดวกสบายคนนั่งหลังไงนี่ไงสมมติว่าแบบ
ซึ่งก็ไม่รู้จะทำสามประตูมาทำไม เออ
นั่งอยู่ใช่ไหม
เออเอ้ยตอยเอ้ยเดี๋ยวเจอฝั่งนู้นนะเออเออ
เอาฝั่งนู้นเจอไม่ได้อะเพราะว่าฝั่งนู้นแบบไม่มีประตู
เอ้า เออโอ้ยทำไมเนี่ย
ก็มาเจออยู่ฝั่งเดียว
ไม่เออเราคิดว่าเขาคำนึงถึงความปลอดภัยหรือเปล่าเพราะว่า
ประตูปลอดภัยเพราะว่า
เออ เวลาลงก็คงจะลงฝั่งฟุตบาทใช่ไหมฝั่งซ้าย
ฝั่งติดฟุตบาทใช่ไหม นอกจากภายนอกจะแบบสปอร์ตเร้าใจโฉบเฉี่ยวด้วยนะ
ใช่แล้ว อืม
ข้างในเนี่ยก็ยังมีความสปอร์ตต่อเนื่องมาเลย
อืมใช่
นำทีมในปุ่มสตาร์ทจ้าที่เป็นสะดือโลกอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงกลางเลยนะครับ ก็ระวังจะเข้าใจผิดเดี๋ยวจะนึกว่าเป็นปุ่มแอร์ช่องแอร์อะไรอย่างงี้
เอา จะกด auto ปุ๊บอ้าวอุ้ยดับเครื่องยังไง
<laughs> เออใช่
งง รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นเทอร์โบซึ่งมันมีแรงม้าเท่าไหร่เต้แรง
186แรงม้า
ฮุนได ได้นำเอาสี matte grey หรือว่าสีเทาด้านเนี่ย
ใช่แล้ว
พ่นจากโรงงานเกาหลีเลยทีเดียว
อืม
งานนี้นี่เกมบิ๊กแบงเกมซูยอนชิเด
อืม
พ่นสีกันใหญ่เลยตรงนี้
เนี่ยไม่ใช่ละ เขาจะไปจ้างเขามาทำไมล่ะ
คือมันเพิ่มเงินแค่10,000 บาทเราก็ได้สีนี้พิเศษอย่างนี้แล้ว
เออเรียกว่าไม่ต้องไป wrap สติกเกอร์กันแล้วก็คือได้สี
แท้ๆจากโรงงาน
จากโรงงานเลย
เกาหลีเลย
ใช่แล้ว
และนี่นะคะเราก็อยู่ในบูธของ Rolls Royce นั่นเองซึ่งคนพิเศษเท่านั้นจะได้เลือกเข้ามาในบูธนี้
ใช่แล้ว แสดงว่าเราเป็นคนพิเศษใช่ไหม
เปล่าหรอก บูธนี้เนี่ยมันมีความพิเศษมากถึง2รุ่นด้วยกันนะเต้เนาะ
ใช่แล้วนั่นก็คือ Rolls-Royce Ghost นะครับซึ่งได้รับการตกแต่งแบบ
รุ่นแรกคืออะไร
Art Deco นะครับ
มีเพียง35คันในโลกนะจ๊ะซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่ง่ใน35คันมาจอดอยู่ที่เมืองไทยตรงนี้
ใช อืม
เรามีอีกรุ่นหนึ่งที่มีความพิเศษเหมือนกันเพราะว่าเขาได้ชื่อว่าเป็นรถยนต์ที่
มีราคา
แพงที่สุดในงาน
อืม
motor โชว์
<laughs>
42.5 ล้านบาทเท่านั้นเอง
เออ42.5 ล้านบาท
ทำงานเก็บเงินกันไม่แค่ไม่กี่สิบปีหรอก
10 ปีถึงหรือเปล่า
ไม่ถึงด้วยอาจจะประมาณ100 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ100 ปี ไป
เอาล่ะคุณผู้ชมเรามาถึงไฮไลท์สำคัญที่สุดในงานนี้
ใช่แล้วครับ
คือต้องบอกว่าสำคัญที่สุดเพราะว่านางเป็นรถยนต์รุ่นเดียวที่เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยในงานนี้
อืม ใช่แล้ว
นั่นก็คืออะไรเต้
และเป็นรุ่นยนต์ที่รถยนต์อะไรนะนั่งขนาดเล็กที่ขายดีที่สุดในเมืองไทยด้วย
ถูกต้อง
นั่นก็คือ All New Vios นะครับทางนี้เล
Have it all
ย
Have it all จริงๆเพราะว่า
อืม
ส่วนลดภาษีรถคันแรกก็ได้ด้วยถึงแม้จะเปิดตัวตอนนี้
อืม อืม
รูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota All New Vios เนี่ย
อืม
เป็นการเอาดีไซน์มาจาก Toyota Dear King Concept ที่เปิดตัวในจีนเมื่อหลายปีก่อนเนาะ
อืม เราพูดถึงไฟหน้าก่อนก็คือเป็นโคมไฟแบบ projector lens มาเลย
ลบภาพเดิมนะ
อืม
ที่เป็นซาลาเปาดูแบบพองๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อันนี้เหมือนอะไรฮอทดอก
อันนี้อ๋อดูเผ็ดร้อนอ่ะ
เออ
อันนี้เหมือนแบบมันพลิก
ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น
ดูสดเฉียว ส่วนเครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ 1NZFE เหมือนเดิมจ้า
1,500 ซีซีเหมือนเดิมเหมือนตัวเก่าที่ใช้มาประมาณ
เจเนอเรชันที่ 3 แล้วล่ะ
อ๋อก็
คือใช้ครั้งแรกประมาณปี 2002 ก็
ไม่เท่าไหร่
10 กว่าปี
11ปีเอง
เออ
อืม
ก็ 109 แรงม้ากับเกียร์4 speed Super ECTI
อืม ก็ดีเขาคือคนที่เคยใช้มาแล้วก็จะได้คุ้นเคยไง
คุณเคยไม่ต้องแต่เขาบอกว่าปรับเซตใหม่นะ ปีที่แล้วซูซูกิช็อกวงการด้วยการเปิดตัว Swift จนมียอดจองยาวไปถึงเป็นปีๆ
เออ
จนป่านนี้ไม่รู้ว่าจะส่งมอบรถหมดหรือยัง
ใช่ เมื่อวานไปถามเขาบอกว่า ต้องรอถึง8 ถึง 12 เดือนเลยนะ เออ
เธอซื้อรถไปนานขนาดนั้น
รอกันเหงือกแห้งจริงๆเหงือกแห้งจะเป็นเหงือกแดดเดียวอยู่แล้ว
เก็บตังค์นั่งแท็กซี่ นี้ซูซูกิก็เปิดตัวอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Swift 7ที่นั่งในชื่อ
เออติก้านะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,400 ซีซีนะครับเอ้ยเรารู้สึกว่าพอเข้ามาในห้องโดยสารเรารู้สึกเออหลังคามันสูงนะ
อุ้ยมีแอร์ด้วย
มีแอร์ด้วย
มีแอร์หลัง
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ชื่อจริงๆมันชื่อว่า
เออ
Great Wall เป็นรถยนต์ ประเทศจีนแต่ว่ามันจะมีแบรนด์
Great Wall อ๋อ
SUV เนี่ยแยกออกมาชื่อว่า Haval ซึ่งเขามาเหมือนแบบมา survey
อืม
มาดูความเป็นไปได้ในการทำตลาดเมืองไทย
อืม
เราไปดูรถเขามันเล็กๆน้อยๆเนาะ
The New E-Class นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2 รูปแบบด้วยกัน นั่นก็คือ E 200นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 cc 184 แรงม้านะครับ แล้วในส่วนของ E 300 BlueTEC Hybrid เนี่ยนะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,200 cc ผนวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า
ถูกต้องเครื่องยนต์ดีเซล
อืม
2,200 ซีซีเนี่ยมันมีกำลังที่อยู่ที่ 204 แรงม้า
อืม
เมื่อผนวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดประมาณ 27 แรงม้าเนี่ย
เป็นไง อ่า
ก็สูงอยู่นะ เพราะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลต้องประหยัดมากแน่ๆเลยอ่ะ
อืมมากไปกว่านั้นแรงบิด
อู้มหาศาลมาก
เขารีดให้ถึง
750 นิวตันเมตร
750 อืม
กดกันทีนี่แบบ
เร็วกว่าเราเร็วกว่าเราตดอีก
หลังติดเบาะ Mercedes-Benz คงกลัวว่าเจ้าของรถเนี่ยจะเป็นคนไม่ตรงต่อเวลานะก็เลยแถมมาให้เลยจ้า
อืม นาฬิกาตรงกลางเลย
นาฬิกาอนาล็อกด้วยฝึกการอ่านเวลาด้วย
อืม ก็คือถ้าสมมติว่าวันไหนเราลืมใส่นาฬิกาข้อมือมาเราถอดออกมาได้เลยใช่ไหม
ใช่ เอารถเป็นนาฬิกาข้อมือมา
เออ
ขับติดตัวไปตลอดเวลา
เออดีเนาะเก๋ดีเนาะ
เออ ก็เลิศเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาถึง Mitsubishi Motors แล้วอ่ะ
อ๋อเฮ้ย
อุ้ยเด่นมากตรงนี้
อือหือ
เขาเรียกกันว่าเป็นรถตุ๊ด เป็นรุ่นพิเศษนะ มีสีพิเศษด้วย
บลูมาก
จริงๆ แล้วสีนี้เนี่ย เป็นรุ่นส่งออกไปญี่ปุ่นนะ
อ่ะฮะ
แล้วก็อันนี้ก็คือตัดเข้ามาขายในเมืองไทยด้วย พร้อมกับพวงมาลัยหุ้มหนัง
อ๋อ
แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบาะใหม่ ได้ข่าวว่ามีไฮไลท์อยู่ที่นี่
โอ้ยจอดอยู่สองคัน เหมือนจระเข้นะดูแหลมๆหางยาวๆ
เหมือนจระเข้ เราอยากขึ้นไปข้างบนน่ะ
เออ
จริงๆแล้วเขามีป้าย Do not enter นะ
อืม
แต่เราแค่หยิบป้ายออกเราก็เดินขึ้นโอ้
นั่นแหละ
สบายมากตรงนี้
และนี่ก็เป็นสิ่งที่เราลืมพูดไม่ได้เลยเนาะสำหรับไฮไลท์ของ
นั่นก็คือ
Mitsubishi Motors นะครับ
Mitsubishi Concept G4 นั่นเอง
G4 นะครับ
ถามว่ามันคืออะไรแล้วก็สรุปสั้นๆว่ามันก็คือร่างทรงของ
อืม
Mitsubishi Mirage Sedan เองนะจ้า
อืมใช่แล้ว
ก็ดูสิทรงประตูอะไรก็คล้ายคลึงกันมาก แต่ว่ามีการออกแบบ กรอบประตู
อืม
หลังแล้วก็หลังคาครึ่งข้างหลังเนี้ยใหม่หมดเลยชิ้นส่วนตรงนี้
อืม
เต้สาธยายสิ
เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีแบบ3สูบนะครับนั่นก็คือเป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Mirage นี่เอง
กำหนดการเปิดตัวเมื่อไหร่บอกไปเลย
ประมาณปลายปีนี้
ก็คือช่วง Motor Expo นั่นเองฉันขอเดาเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมี
ใช่แล้วครับ
concept car อีกคันหนึ่งด้วยนะคือ
ใช่
GRHEV ซึ่งก็เป็นร่างทรงของ Mitsubishi Triton ใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ใช่แล้วเขาบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากจระเข้นะฮะ
อุยจะบ้าเหรอ
และนี่นะครับเราก็พามาสัมผัสกับจระเข้จากสวนสัมภาแล้วใช่ไหมตอย
บอกว่าอย่าไป refer ถึงจระเข้เดี๋ยวเขาจะไม่ให้เราขึ้นมา
ไม่ใช่นั่นก็คืออะไรคอนเซปต์ GRHEV นะครับนั่นก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถกระบะตัวพื้นฐานซึ่งเป็นตัวโมเดลของMitsubishi Triton ที่จะมาในปี 2014 นะครับ
ได้ข่าวบอกว่าอย่างน้อยก็ต้องมีเครื่อง 2002 ใช่ไหม
ใช่แล้วก็อาจจะ
ที่เหลือ
ตัวเบสแล้วก็ตัวท็อปให้เลือกกันว่าจะเอาเครื่องไหน
ก็มีเครื่อง 2002 เครื่องนึงที่เหลือก็ไปนั่งสมาธินั่งทางในเดากันเองว่ามีเครื่องอะไรตามมา
เออ เออเนาะจุดธูปเรียกกันเนาะ
ปลายปีหน้า ใช่แต่ดีไซน์ภายนอกเส้นสายอะไรมันก็ดูแบบว่าทันสมัยนะคล้ายๆแบบ Evoque ย่อส่วนนิดนึงอ่ะ
เออ โอ้ยอี
ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวขายจริงตอนปลายปีหน้าเปิดตัวมาก็ต้องดูกันเนาะว่าจะปรับลดโทนเส้นสายให้มันดูแบบเป็นจริงมากน้อยขนาดไหน
ใช่ก็อาจจะ มนขึ้นบ้างอะไรขึ้น
เอ้ยเรามาดู Nissan March
เป็นสิ่งที่เรา
ใหม่กันดีกว่าไหม
ลืมพูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ Nissan March นะครับวันนี้เขามากับโฉม Minor Change นะครับ
งานนี้นะ Nissan ลงทุนออกแบบคอนโซลกลางใหม่ทั้งหมดเลยจ้า
เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นเนาะมันเป็นสี่ดำ
ใช ดูหรูหราจริงๆ
แบบเงานะครับ
ใช่
อ้าว
อ้าวใครอ่ะ
อะไร
มาทำอะไรกัน
ใครอ่ะ
เอ้ย
แล้วเนี่ยมาทำอะไรเนี่ย
อ้าว
ทำไมถึงไม่มาทำงานวันนี้
ฉันลาป่วย
สลาปวดทำไมแต่งตัว
แกดูหน้าฉันสิโทรมเชีย ฉันลาป่วย
ทำไมต้องแต่งตัวจริงจังขนาดนี้
อากาศมันหนาวโอ้ยลาป่วย
ป่วยเป็นอะไร
เอ็ด
เอดอะไร แล้วนี่นะ Nissan March ก็มีการใช้ไฟท้าย LED เป็น eco car รุ่นแรกที่มีฟีเจอร์นี้
ที่มี LED
แล้วมีอีกรุ่นหนึ่งที่ Nissan เนี่ยเขาเพิ่งเปิดตัวใหม่ๆ แล้วเป็นรุ่นเด่นเลยเพราะว่าเขากล่าวว่าจะฆ่าคู่แข่งให้ตายไปเลย
ใช่แล้ว
นั่นก็คือ Nissan Urvan นั่นเองจ้าอาฟา
แวน
คันใหญ่จริงๆ อันนี้เขาสโลแกนเข้ามาว่าใหญ่จริง
ว่าอะไรใหญ่จริงแรงจริง
แรงจริง เครื่องยนต์พูดใหม่
เครื่องยนต์มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับ 2,500 ซีซีนะครับซึ่งสามารถรีดแรงม้าได้สูงสุด 129 แรงม้านะครับ
ถูกต้องจ้า เพราะมีนี่ที่สำคัญมันมีฟังก์ชันนี้
มันมีอะไร
Shift Up Indicator เหมือนรถแข่งเลยนะ
มันคืออะไรอ๋อ
ก็คือว่าเราสามารถตั้งได้ตั้งแต่รอบประมาณ 1,700 รอบถึง 4,000 รอบนะว่าจะให้เตือนเปลี่ยนเกียร์เมื่อไหร่
อ๋อ ประมาณว่าจะตั้ง 1,700 รอบก็ได้เนาะประหยัดน้ำมันความ
ถึง 4,000 รอบแรงๆไปเลยก็ได้อย่างงี้
หรือว่าจะขับอะไรอย่างนี้
ฟีเจอร์หลักอีกอันนึงก็คืออะไรรู้ไหม
อะไรเหรอ
แอร์ 18 ช่องจ้า
อืม
ไม่ต้องแย่งแอร์กันเลย
เรียกว่าเย็นกันกระหน่ำเลยทีเดียว
เป่าหัวกันจ่อหัวกันโดยตรงกันเลย
หัวฟูอย่างนี้เลย
ก็นอกจาก Nissan March Minor Change แล้วก็ Nissan Urvan ใหม่แล้วเนี่ยงานนี้เป็นงานแรกที่
ครับผม
Nissan พาเอา Pulsar รถยนต์นกกระจอกเทศของเราเนี่ย
อืม
มาออกงานเป็นครั้งแรก
ใช่แล้ว
แต่จุดเด่นที่สุดที่เราไม่พูดถึงไม่ได้
นั่นก็คือ
เพราะนี่ก็คือ
รถยนต์คอนเซ็ปต์คันนี้เลย
อ่านออกเสียงซิเต้
Nissan เอา
อ่านว่าอะไร
Nissan เอ
Nissan
ลัว
เอวรัว เอาทุกคนรัวเร็ว นี่คือผลงานการออกแบบของ Nissan USA นะครับซึ่งแบบว่าทำการรังสรรค์เส้นสายมาได้โฉบเฉี่ยว
อ่าฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือรุ่น
รถต้นแบบของ
นิสสันซิลฟี่นั่นเองถามว่ามีกลิ่นอายอะไรบ้างไหม
nissan Sylphy นั่นเองนะครับ ก็มีกลิ่นนะ
มันก็มีกลิ่นคือเนื้อยังไม่มา
มีเบาๆ
เอากล
มีแต่กลิ่นิ่
นก่อนนะ
กลิ่นมาก่อน
เอาละครับคุณผู้ชม
เป็นไง
วันนี้ toyd กับเต้ก็พาทุกคนมาชมงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 34 แล้ว
อืม เรียกใช่แล้วเรียกว่าชมกันอย่างทั่วถึงอิ่มหนำสำราญเลยทีเดียว งานนี้นะครับจัดที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ มีกันตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมไปจนถึง 7 เมษายนนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจรถอะไรเนี่ยก็รีบมาชมมาจองกันได้เนาะ
ก็สำหรับวันนี้เนี่ย toyd กับเต้ก็ต้องขอไปลาพักผ่อนกันแล้วนะครับ เพราะว่า
ฮะ
เราสารล่างแทบจะแหลกกันแล้วทีเดียว ถ้าเกิดว่ารักกันชอบกันเห็นว่าทุ่มเทกับงานกันมากขนาดนี้แล้วก็
อืม อืม
กดไลค์
กดแชร์
แล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนจริงๆแล้วล่ะ
Subscribe นะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ปาไปเร็วเต้ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไป
Oh my God.
อยากทำเหมือนข้างๆบ้างอ่ะ
ยังไงอะ
ที่เขาแบบชูนิ้วออกมืออย่างเงี้ย เฮ้ยแบบคิดขวดตอนนี้มากเลยอ่ะ
เฮ้ย น่ารักจุงเบยอะ
เฮ้ย น่ารักจุงเลยอ่ะ
สวยฟุดๆอะ
ใครสวยหรออ๋อ
<laughs>
รถสวยรถสวยเออ
รถ